มาต่อกันดีกว่า เอ้าเจอห้องแล้วนี่หว่า
อืม
พับจอเพลินไปหน่อย
Let's go.
เสียงอะไรวะ พายุเหรอ
เออไม่มั่นใจแล้ว
ผมว่าอยู่ในพายุ
โอ้โห
นี่ไงในพายุจริงด้วย แบ็ควาเทอร์โอ้โหแบ็ควาเทอร์เฮียชื่อเรือ <laughs> โอ้คุณพากูมาเล่นในไหนเนี่ยอยู่ อยู่ขวามือปะ อยู่ไหนวะเฮีย มันอยู่ริปเปอร์พี่ใช่ใช่อยู่ริปเปอร์อยู่ริปเปอร์ เอสอยู่ข้างหลังเราเรือเราเลย โอ้พี่พี่หาหมอกหมอกออกหักหักขวายาวได้ปะนู่นนู่น ไม่ชอบเลยว่ะเฮียเล่นในพายุ
มันบวกกันไม่ได้
มันบอกได้ถ้าเรือใครเสียก่อนนั่นแหละก่อนชิบหายไปเยอะ แบ็คว่าเถอะ หักซ้ายไปเลยพี่จะออกวงซ้ายยาวเลยซ้ายซ้ายกลับหลังเลย
ได้ได้ได้ซ้าย
แล้วผมเก็บไป เพราะข้างข้างหน้าเป็นวงพี่ข้างหน้าออกวงเลย ขับกลับหลังไปเลย เข้าไปริปเปอร์ก็ได้นะพี่ไปเล่นที่ริปเปอร์ก็ได้ ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันแบ็คไอ้มันกำลังขับมาหาเราไอ้ ผมว่านั่นปักอันนี้ไว้ก่อนหน้านี้แน่เลย ขับเรือดูไม่เป็นไรเลย
อ่าด้านหน้านี้ไม่มีพายุละลอดอุโมงค์ไปก็ไม่มีละ
ถ้ารอดอุโมงค์ไปเราจะออกวงนิดนึงเนี่ยเรือมันขับมาชิลมากเลยพี่ไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวลอดอุโมงค์เสร็จเราเลี้ยวซ้ายเลย
เนี่ยยิงยิงมาแล้วเด้อ มันน่าจะปักแจ็คไว้แล้วก็ค่อยโหวตแน่ พามาเล่นในพายุเนี่ย เรือมันอยู่ซ้ายมือ นี่ไงกำลังมาเลย
เอ้ยพายุโล่งละ มา
เออ ไปริปเปอร์ก็ได้ยังไงมาละมาหันมาหันมาเสิร์ฟเราเลย
ได้ได้ได้จัดให้เลย
มานี่ดิพามาเล่นแล้ว
เข้าโซนพายุละ
ฮะ วอตเข้าเข้าเรือผีด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ชนอะไรฮัลโหลเดี๋ยวก่อน
ชนเรือผีชนเรือผีเรือผีอยู่ข้างล่าง
เอาล่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดไฟเต็มแม่งเลยเฮีย
พี่พี่พี่เปิดไปเต็มออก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 ไปก่อน
ได้ได้ได้
โดนเม็ดนึง
อะไรวะเนี่ย ไว้ได้อยู่มั้ง
มันมีมันมันมีรูนึงอ่ะพี่อยู่ข้างล่างแต่แต่แต่ยิงได้นะพี่
ได้ได้ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ไปเต็มอยู่นะตอนเนี้ย
นวด โอเค โอ้โหมันเอาเคนยิง ดูเรือมันไม่เป็นไรเลยเนาะ อืมชักกระสุนไม่เข้าไอ้เหี้ย เนี่ยหยิบหยิบโดนไม้อีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้เอาไม้ออก เสาเสาจะหักนะพี่
ได้ไม่เป็นไร
มุมมุมเสียมุมเสีย
กำลังหักให้อยู่
ตายหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง ผมผมโดดบอร์ดแล้วนะ
เออรู้เรื่อง เอาสมอลงให้พี่หน่อย
ตายตายสองตายสองพี่หมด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 เอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้ว ชุบกันขึ้นมาโดนโดนลูกซองตายสองไอ้เหี้ยลูกซองแม่งลูกกระสุนกระจายอ่ะ เอ้ยมันมีรัง supply ด้วยเดี๋ยวผมดูดดูดกระสุนมาทิ้งก่อน ผมนอนเนียนอยู่พี่ ยิงโอ้ยโอ้โหเหี้ยมันเกิดประกบผมสิบแปดวิเลย ผมตายนะพี่พี่ตัดเสามาได้ปะ
ได้พยายามอยู่
ตัดตัดเสามันออกไปก่อน ไอ้เหี้ยมีดสอง มันจะเป็นตัวหนึ่งนะตัวใจจ่อยอะจ่อยเสื้อทอง
สองมันลง
สวยยิงยิงไปก่อน ผมเกิดผมเกิด ผมโดดกระสุนมาทิ้งไปสามสิบอ่ะน่าจะเหลือกระสุนแค่นิดเดียว เอ้ยอย่าลืมดูน้ำเรือเราด้วยนะพี่ นี่ใช่ปะผมแบ็คไปกินนานมาก
ตายคนหนึ่ง
อ๋อ
ทำมุมให้อยู่ เอ้ยแบกเสาหลักให้พี่หน่อย
อะไรพี่
เสาหลักเสาหลัก
แปะ ผมแปะรูอยู่อ่ะ
เอาเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่รูใหญ่
พี่จะบีบมันต่อ หนีไปไหน
กระสุนมันจะหมดแล้วกระสุนมันไม่มีแล้ว ถ้าเหลือก็เหลือแค่ประมาณยี่สิบสามสิบกว่านัดอ่ะ ยิงไหนยิงซ้ายใช่ปะ
ซ้ายครับซ้าย
โอเค
จัดเลยคน
มัน โอ้แป๊บนึงนะ มาดิใครจะตายก่อนกัน
ขึ้นมาขึ้นมา
อ้าว ไม่ตายเม็ดหนึ่งตาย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 
บอดเลยบอดเลยบอดสวนเลย เรือเรานี่
โอ้ไม่ได้เลยพี่ไอ้เหี้ยเรือเรือมันปล่อยตรง
ไม่เป็นไร
บอดเฉยเลย มันปล่อยเรือตรงเฉยเลยนึกว่ามันจะหัน มีดมีดกับลูกซองให้จ่อยเลย แบ็คสกินนานที่ผ่านเลย น่าจะได้อยู่เดี๋ยวผมดูเป็นไงบ้างพี่
ใช่ครับ อาหารพี่หมดขออาหารแป๊บ
ฮะ ขับออกก่อนก็ได้นะเดี๋ยวรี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 ก่อน
พี่ฝากดูพังงานแป๊บเดี๋ยวรีบฮะลงมาแล้ว
เรือมันอยู่ไหนอ่ะ
เรา ด้านหลังเราอ่ะ
อ๋อขวามือขวามือขวามือขวาเห็นละพี่ขึ้นเรือขึ้นมาพี่เรือขึ้นมา เรือเรือแล้วเข้าลม ผมยิงต่อ พี่เรือเรือเรือเราแรงมาก
ใช่โอ้ขึ้นตรงไว้เหรอ
โดนเม็ดนึง
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
มันเข้ามันเข้ากระบอกไม่ได้ ผมไม่ให้มันเข้ากระบอก มันจะหาปูนผมไม่ฆ่านะพี่ยิงสไนใส่มันได้ปะ
พยายามอยู่ มุมเสียก็ได้ โดดบอลเลย มาเรือเราด้วย
โอ้ยมันดักบอดผมตัวนึงนะ โอ้โหผมตายพี่ผมตาย
มันอยู่บนเรือเรา
โอเคไหวปะ
ไหวอยู่
เรือมันรูเยอะอยู่อะผมนวดไปเยอะมาก
ตายตายตายเรือมันเอ้ยมาบอดตาย
สวย มันก็น่าจะมาไม่ได้มันต้อง repair เรือเหมือนกันอะ ไอ้วะมันบอกโอ้ my friend โดนัทอะไรของมันอะไรเงี้ย เหี้ยอะไรไม่รู้
กลับซ้าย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  เนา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  เอ้ยขวาขวาขวาพี่พูดผิด ระวังสไน
เฮ้ยตกเรือ บอร์เดอร์ ขึ้นขวา
ดักไว้ดักไว้เดี๋ยวพี่ขอหักมุมแป๊บนึง
พี่ พี่ดัก เอ้ยมันมันมันโดดลงไปมันโดดลงมา นี่ไงพี่ มันมันมันเกาะอยู่เนี่ยพี่มันเกาะผมพี่พี่พี่มาดักเกาะต่อผมได้ปะ
ไปนึงไปนึงไปนึง ได้ได้ได้ ตาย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 ยิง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 ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ตกเรือ เอากระสุน
ปืนใหญ่ขวามือไปใหญ่ขวามือ เสาแล่นแล้ววะ
ตัดได้พี่ตัดได้ตัดไปแล้ว
พี่จอดยิงแม่งเลยนะ
เออ
โอ้ยแม่งกระสุนหมด เว้ยเอ้ย
ตายหนึ่ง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 
ทางงานก็หมดเลย
พี่พี่มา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 ยิงต่อผมมายิงต่อผม
ไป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 เลย
ยิงมาแล้วยิงมา
เสาลม เจาะเสาแม่งก่อนเลย
เฮ้ยมันอยู่กับผมตัวนึงพี่
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้แค่ไม่ตายก็พอ
เบ้า เยอะอยู่เยอะอยู่ จะจมจะจม โอ้ you fucking donut เดี๋ยวจะจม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 โอ้ my god อ่าอ่าอ่า
Oh my god.
โอ้ donut
Oh no.
นี่ แบ็ควาเดอร์มันปักแจ็คยิงด้วยพี่ไอ้ที่เนี่ย
อ๋อเอาเปรียบเราทุกอย่างเลยใช่ไหม
มันเล่นแจ็คไอ้เหี้ย ก็น่าเกลียดอ่ะมีแจ็ควางอยู่บนโต๊ะอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย fair fight ดิพ่อหนุ่ม เล่นไม่แมนเลย
ว่าอยู่เรือแม่งไม่โยกเลยเฮียแล้วมันขับมาหาเราเรือมันไม่โยกเลย เอ้ยยิงข้ากับเรือมันยังไม่โยกอ่ะ ไม่มีพี่ไม่มีมีแต่ไฟ
ไฟ
โคตรน่าเกลียดไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มี ขอโดดนิดนึง โอเคเรียบร้อย
เหี้ยห่า
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวมีมาเรืออยู่ไหน Battle Begin เอ้ยอยู่ข้างหน้าเลย เกิดหน้าเรือเกิดหน้าเรือนนอยู่ในหมอกอ่ะอยู่ในพายุอ่ะ Battle Begin ไอ้เหี้ยเพิ่งเปิดเองนะเหี้ย ไหนวะ มันอยู่ขวามืออ่ะ นั่นไงนั่นไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ไงโอ้ใบดาร์ก ดาร์กอเวนเจอร์ อ่ะอยู่คุณพีเราไหวเราไหวเราไหวคุณพีเจ้ามือพวกเราเราไหว
ไปครับ
วัดวัดระยะไกลกับมัน กระสุนพายุ ไม่ได้แล้วต้องต้องต้องเข้าใกล้ๆแล้วเหยียบบีบเข้า เราไปก่อนไหมเนี่ย ผมมียกปืนอะถ้าเข้าใกล้ยังไงมันโดนหมดอะ โอ้ขึ้นโอ้ my god
เดี๋ยวผมคืนแป๊บนึง เอาเขาหนีหรือเปล่ายังยังยัง เสียงอะไรวะไม่ใช่บอร์ดเนาะ
ใช่เสียงเสียงเสียงน้ำมัน
ผมพังงา
ยื้อยื้อให้ลำนั้นมาช่วยได้นะจริงๆอ่ะเราเดี๋ยวลำนั้นไม่มาช่วยเราแน่ๆเขาหักปะ หักหักหัก
เรือได้
เขาหักเขาหัก
โอ้ย ได้ได้ได้ก่อเรือทันอยู่ต่อเราก็หัก ต้องขึ้นพังงาแป๊บนึง
มีคืนคืนคืนขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
แปะแปะแปะกลางให้ผมหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวผมขอยิงก่อนผมขอยิงก่อน
เอาถ้าเกิดยิงได้อยู่ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อน คืนวัดอยู่คืนวัด
ผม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 มียกปืนเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอยกปืนสวยๆยก เรียบร้อยโดนปะ โดน
ว้าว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 ติดบันไดเฮียขอร้องละ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยขออยู่ขออยู่ ยิงได้ไหมถ้าเกิดยิง
ได้ยิงได้
โอ้ยเฮียเอ้ยออกได้
ผมยกปืนไปแล้ว หักไปดิเฮียไม่หักสักทีอ่ะ เรา repair ก่อนก็ได้เราเราเราหักเราหักไป plunder ได้ปะหักไป plunder ให้เราแล้วมันผิดอ่ะ แล้วเราก็ลุมเซอร์ไป ไม่ไม่ก็เราวัดก็ได้เราวัดสู้ได้นะไอ้ลำเนี่ยมันไม่ได้ตึง
วัดตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวเขาก็มาเองผมว่า เสาร้อยละ เขาขับหนีแล้ว คนที่นี่ไม่สุดเท่าไหร่ผมว่า
ใช่ใช่แต่ผมยิงสู้ได้อะแค่นั้นแหละรู้แค่ว่าผมยิงสู้ได้
เขาไม่ใส่สุดถ้าเกิดเป็นฝรั่งเศสนี่แม่งต่อให้เท่าไหร่แม่ง
โอ้โหเละเละเป็นขี้อ่ะเละเป็นขี้อ่ะ
ต่อให้มันแย่มันก็สู้
วัดกันตายไปข้าง เราหักซ้ายออกก็ได้นะไม่ต้องตามตูดมัน
ได้ได้
เฮ้ยหักขวาก็ได้หักขวาหักขวาแล้วยิงซ้าย
ฝ่าแล้ว
พวกนี้ยังไม่สู้ฝรั่งเศส เอ้าใครคาเทนไว้วะเฮีย
ไปลูกเหลือๆเฮ้ย
ยิงพูเยส ก็มาเหอะวะไอ้เฮีย มันยังไม่เห็นกระสุนเราไอ้ก็เล่นใกล้ๆมัน นี่แหละชอบ เนี่ย reload กระสุนเท่ากัน มุมแองก็เปลี่ยน ไม่ได้ละได้ละ
อุ้ย
อุ้ยเอ้าอะ
หักมันหักมัน
อ่ะหักหักออกเลยหักออกเลย เฮียทำทำไมมันยิงโดนวะเฮียผมหลบแล้วนะ เฮ้ยปีมีเรือมาปะ ไม่มี เออดี ไปไปเอาออกก่อนครับออกก่อน
มีบอร์ดเหรอมีบอร์ดมีบอร์ด
ใช่บอทเหรอ
ใช่มีคนบาร์บันเดอร์ เมื่อกี้บอร์ด
ไม่มันมันมันผมเห็นมันยิงมา
อ๋อเหรอ
ใช่ผมเห็นมันยิง Wonder Bomb มา ขับออกก่อนรีแพ้ ไม้เราเยอะแล้วไหม
อะไรเราเล่นเรื่อย
ผมนี่งงเลยเฮียหลบหลบแล้วนะ เสาเสาแล้ว
ๆสามร้อย แต่ผมเตรียมของชุดใหม่แบบ
กระสุนเราเยอะ กินอาหารหลอดเขียวไว้ด้วยก็ได้นะเนี่ย
อืมผมกินไว้แล้วครับ
เรือมันอยู่ไหนละ
ขวามือเรา
อยากเห็นไอ้ลำเปิดธงแดงมันอยู่ไหนวะ หายไปละ นะ เอาอย่าง เก็บไปนะ แคนนอนใส่เสาไปก่อน
จังหวะนี้วัดแล้วนะเรารอ เสา
เสาเสาเสามันก็จะหักเหมือนกัน
เสาเราลง หายแล้ว
ได้คนพีคนพีได้ได้ได้ผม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 ยกปืนผมยกปืนอีกลูกนึง
โดนสไนแป๊บนึง
ผมตัดเสาตัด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 เสาหัก คุณพี่ขอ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 มุมก่อนตอนนี้
เว้ย ได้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 รอแป๊บรอแป๊บ
ผมผมผมยิงขาหักใส่มันเดี๋ยวผมยิงยิงเมาต่อ ผมเมาเอ้ยคุณพี่คุณพี่คุณพี่
มุมเสียเหรอ
ใช่มุมเสียมุมเสีย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ my god
สไนใส่มันก็ได้นี่นี่มุมมาละมุมมาละมุมมาละไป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 
ปืนนี้อ่ะ ไม่ไงใช่ไหม ผมยิงไม่ได้ขึ้นไอ้เหี้ย ออกก่อนออกก่อน ตัดตัดตัดเสาเนี่ยเอ้ยหัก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  ยิงได้ละขึ้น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 เข้ามันรอบนี้
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เสาแม่งพิการไอ้เหี้ย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงได้ยังได้ยังได้ยัง โอ้
ตัดต่อไปอีกทีนึง
เฮ้ยเรือชิบหายแล้ว ได้อยู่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 ไปไปยิงไปยิงไปยิง
ผมผมผมวิดวิดวิดพยายามวิดออก
ไปยิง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 
แอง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 เข้าเสียแองเข้าเสีย
เอาให้ได้เอาให้ได้ได้แป๊บนึงเดี๋ยวผม
เสาหักเสาหักอีกเสาหักอีก
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโค้งให้
ขอขอขอมุมโค้งดี
โค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้วแป๊บนึง โอ้
ๆหักไปอีกดิไอ้เหี้ย
อืมพังงาเสียไอ้เฮียละ
ไอ้เสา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 มันหล่นสุดแล้วเสาเสามันหล่นสุด โอ้ขึ้นขึ้นอย่าทำอย่างนี้สิขึ้น
โอ้ยวุ่นวายมาก แป๊บนึงนะคุณไว้พังงาผมพัง ผมอาจจะเสียนิดนึง เอาให้อยู่หมัดเอาให้อยู่หมัด ขอสองวิ
เสาหักเสาหักอีก
จะตาย
เสาหักเสาหักโอ้ขึ้นโอ้ขึ้น ขึ้นอย่าทำอย่างนี้ มันดึงอยู่ผมผมจะไม่ให้มันดึง ดึงทำไม ใครให้ดึงไอ้เหี้ย ใครดึงดึงทำไม
มุมจะเสียไหมมุมจะเสียไหม
ได้อยู่ได้อยู่เอาตายหนึ่ง เสาหัก มันจะไปชุบกันไม่ให้ชุบ จมอ่าฮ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 ่า
โอ้ยเหนื่อยมากอึดจัด
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ได้มันคุณผม reload ไวมากไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้ยิงมันจริงเหี้ย
โอ้
reload ไว
ผมแม่งเดินติดบันไดสัตว์เซเลย
ๆเออเก่งนะเก่งนะไม่ไม่
จี จี
เมื่อกี้ยิงทุกอย่างที่มีอ่ะยิงเมายิงเต้นยิงหลับเอาทุกอย่างลงมา
โอ้ยเหนื่อยมากเฮีย
<laughs> ยกปืนสองลูกอะเมื่อกี้หมดเกลี้ยงเลยถ้าไม่ยกปืนเมื่อกี้เรือเราจมเองแน่
เชี่ย งานผมเยอะเว้ยไอ้เชี่ยมุมมันเลยเสีย
ครับ ขับกลับไปไปหาเชนก่อนเชนเรา
ไอ้เชี่ยงานแบบทั้งเสาอ่ะเสาไป เรือรั่ว โอ้โหงานแม่งเยอะมาก
ผมอยากไปช่วยนะแต่มันทิ้งกระบอกไปได้อะเราแย่งงานมันทิ้งไม่ได้ เนี่ยถ้าถ้าทิ้งก็เราเลยรู้ชะตากรรมพวกเราอยู่อะ
ใช่ ใช่ถ้าเกิดคุณไว้แจ้งว่าเอ้ยกำลังมุมกำลังเสียแจ้งผมก่อนเลยนะถ้าเกิด
นั่นแหละผมบอกถ้าผมบอกแอง
ได้ได้
anchor anchor มันเสีย anchor anchor เสีย
ถ้าเกิดมุมมุมเสียปุ๊บ
โอ้โหอะไรนะเต็มไปหมดเลย
มุมเสียปุ๊บไปวิทย์น้ำให้ผมหน่อยนะขันหนึ่งต่อไปอ่ะ
ได้ได้ได้ ธงห้าปะ ยิงไม่ถึง ธงอาเทนาอีกแล้ว ไม่จมใครมามัน มองไม่เห็นคือ
ไอ้จริงแม่งคืนแม่งก็ แย่ทุกที่แหละ
เก็บเกรดกันดีกว่า นี่อะไรเนี่ยทิ้งลังไม้